สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ เทคนิคในเรื่องของงานก่อสร้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการ ฉาบปูนนะครับด้วยเครื่องพ่นปูนฉาบนะครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นเครื่องพ่นนะครับใช้เครื่องพ่นปูนฉาบ ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ สำหรับช่างท่านใดนะครับที่จะ ศึกษาเป็นแนวทางนะครับ สำหรับเครื่องพ่นปูนฉาบเนี่ยก็ สำหรับตัวผมเองนะครับผมคิดว่ามันก็ดีครับเพราะว่ามันรวดเร็วนะครับแล้วก็ใช้ปริมาณคนในการฉาบปูนเนี่ย น้อยครับไม่เหมือนแต่ก่อนที่ใช้เครื่องโม่หรือคนผสมนะครับเนี่ยใช้ปริมาณคนเยอะแล้วก็ฉาบวันหนึ่งเนี่ยได้พื้นที่น้อยนะครับ สำหรับงานฉาบที่เห็นนี้นะครับก็ เราก็จะพ่นไล่ระดับ ให้ได้ตามความหนา ที่ ต้องการนะครับอย่างแผงอิฐส่วนมากเราก็จะฉาบกันอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซน หนึ่งเซนครึ่งไม่เกินสองเซนอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับการเตรียมก่อนงานฉาบเนี่ยตามเสาเอ็นทับหลังหรือตำแหน่งของท่อไฟนะครับเราต้องมีการปุตะข่ายนะครับที่เรียกกันว่ากรงลวดกรงไก่นะครับนี่คือ เป็น ขั้นตอนก่อนงานฉาบนะครับแล้วก็การรดน้ำเหมือนกันนะครับอิฐอิฐมอญอิฐแดงเนี่ยต้องรดน้ำให้เปียก ให้เปียกเลยนะครับคือย้ำเลยต้องเปียกนะครับ เมื่อ เราพ่นปูนเสร็จนะครับเราก็ใช้เกียงนะครับลูบแต่งหน้าตามแล้วก็ใช้สามเหลี่ยมปาดระดับเหมือนเราฉาบปกติทั่วไปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างแต่แค่จะแตกต่างแค่เวลาที่เราขึ้นปูนนั่นเองนะครับ เราไม่ใช้คนนะครับเราใช้เครื่องพ่นเอานะครับ อย่างที่เห็นใน คลิปนะครับผมก็ใช้อยู่แค่ สี่ห้า คนนะครับฉาบวันหนึ่งก็ได้ เยอะเหมือนกันนะครับ ก็วันหนึ่งแล้วก็อยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตารางเมตรได้นะครับสำหรับงานฉาบของแต่ละวันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ